สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมเจ้าแมวน้อย จะพาทุกคนกระโดด parkour ในด่าน Huggy Wuggy เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า map นี้จะยากหรือง่ายแค่ไหน งั้นไปลุยกันเลยยาฮู โอ้โหแม่ครับพื้นเหยียบให้เรากระโดดเนี่ยมีสีสันสวยงามมากเลย โอเคเราก็ค่อยๆกระโดดนะคะ เอาล่ะแม่กระโดดดึง ดึง อึฟ ปุ๊บอีกนิดเดียวเสร็จโอ้โหแม่ครับ และอันนี้คืออะไรอะครับ อันนี้เขาให้เรากระโดดข้ามบล็อกส่องแสงนะ ดึงดึง อีกนิดเดียวชวบ save ทันทีเลย และนี่อะไรนะแม่ครับค่อยๆกระโดดนะครับโอ้ยฉันแซงไปไกลแล้วรีบๆตามกันมาหน่อยพวก ทุกคนครับดูข้างหน้าสิครับ นี่มันคือหัว huggy wuggy นี่นาใช่แล้วจ้ะอันนี้ให้เรากระโดดข้ามหัว huggy wuggy ข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะคะ แม่ครับกระโดดแบบระวังด้วยนะครับ ได้เลยจ้า เอาละอึสนี่อะชวบใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว ว้าว ถือว่าไม่ยากเลยทุกคน โอเค อันนี้ให้เรากระโดดกลมๆนะคะนี่โอ้โหกระโดดแบบทีๆโชว์ลีลากระโดดแบบเซียนฟึบเรียบร้อยและอันนี้อะไรอ่ะ แม่ครับ อันนี้ดูง่ายนะครับ จริงด้วย
ง่ายนะครับ
งั้นเราเลือกอันนี้ละกัน ว้ายแม่ครับ เราตกลงมาตาย โอ้โห ทุกคนอันนี้นะคะเขาให้เราเลือกนะคะว่าบล็อกไหนสามารถเดินไปได้นะคะ แม่ครับแล้วเราจะเลือกสีไหนครับ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเสี่ยงดวงเอาละกัน โอ้แม่ดวงดีจังเลยครับ งั้นต่อไปสีน้ำเงินอุ้ยเราผ่านด้วยค่ะทุกคน และอันนี้อะไรอ่ะ ให้เรากระโดดไปเฉยๆเหรอโอ้ยแม่ครับ ดูเขาตายทีเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรากระโดดไปเรื่อยๆเลยละกัน ว้ายแม่ครับเขาให้เลือกอีกแล้ว โอเค เรามาเสี่ยงทายสีกันดีกว่านะคะ ว่าบล็อกไหนนะคะ สามารถเดินไปได้ อันนี้สีแดงเนาะ เมื่อกี้สีเขียวตกไปตาย ต่อไปสีน้ำเงิน สีแดง อุ้ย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 ได้แล้วได้แล้วสีแดงต่ออืด อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียวมากเลยค่ะ เอาละเดี๋ยวเราจะเอาเลือกสีไหนดี สีเขียวแล้วกันอุ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวบล็อกเดียวสีเขียว โอ้โห ผ่านมาได้ไงเนี่ย แม่ครับด่านต่อไปคงยากน่าดูเลยครับ เพราะมีคนตายถี่เลย ใช่แล้วฉันตายเกิดใหม่จะเหนื่อยแล้วเนี่ยอึสว้า พลาด โอเคทุกคนรู้สึกว่าอันนี้จะย นะคะ เพราะว่าเป็นบล็อกที่เล็กมากๆเลย เราต้องจับจังหวะในการกระโดดให้ดีๆค่ะ แม่ครับระวังด้วยนะครับ แม่ระวังอยู่จ้ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวชึดนี่อืดอืดอืดอุ้ยอุ้ยอุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ย ต่อไปคืออะไรอ่ะ ให้เราปีนขึ้นไปเหรอ เหมือนไต่บันได โอเค กระโดด อันนี้นะคะให้เราข้ามบล็อกแสงสีนะ เพราะว่าเมย์เห็นคนที่เขาไปตายเห็นไหม โอ้ยแม่ครับ น้องคนนั้นเขาตายทีเลยครับแม่ น่าสงสารเนาะ เราจะรอดีไหมเนี่ย โอ้ยแม่ครับ เราไปถึงเส้นชัยแล้วเราค่อยมาดีกว่า โอ้ยรอฉันด้วย โอ้ยน่าสงสารจัง และนี่อะไรอ่ะ โอ้ยแม่ครับ นี่เจ้าตัว huggy wuggy นอนตายเกลื่อนเลย อันนี้ให้เรากระโดดนะคะ นี่ขึ้นตัวของเจ้าตัว huggy wuggy นี่ค่ะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเลยอึสนี่เรียบร้อยแล้ว และอันนี้อะไร อุ๊ย อันนี้น่าจะง่ายนะ เอาล่ะ เราก็วิ่งเลยค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลื่นค่ะทุกคน มันลื่น มันลื่น อันนี้เราต้องวิ่งแบบจับจังหวะดีๆเหมือนกันอึดถึงแล้ว แม่ครับ มีเจ้าตัว huggy wuggy มายินดีต้อนรับเราด้วยครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็กระโดดต่อเลยนะ นี่เออชวับนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ ถี่ยาวอึด ถือว่าไม่ยากสักเท่าไหร่นะคะทุกคนอึดนี่ อีกนิดเดียวฟึบเรียบร้อย และนี่อะไรต่อเนี่ย ให้เราปีนขึ้นไปเหรออึสอะอึสอะอึสให้เรากระโดดใช่ไหมอันนี้ให้เรากระโดดข้ามบล็อกสีสีนะคะ ที่เรืองแสงอยู่นี่นะคะ อันนี้เมย์ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าถ้าเราโดนบล็อกสีสีนี้แล้วอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อันนี้เราก็กระโดดข้ามดีกว่านะคะเผื่อโดนไปอาจตายเริ่มต้นใหม่ กระโดดใหม่เสียเวลาค่ะ เฮ้ยแม่ครับ เจ้า huggy wuggy เต็มไปหมดเลย มันขวางทางพวกเราอะครับแม่ เอาไงดีล่ะ งั้นเราก็วิ่งฝ่าไปดีไหม โอ้ยจะดีเหรอครับแม่ ถ้าโดนตัวนี่เราอาจตายหรือเปล่าครับ อันนี้แม่ก็ไม่แน่ใจ งั้นเราก็อย่าโดนตัวเจ้า huggy wuggy เลยดีกว่าเนาะ อันนี้ โอ้โห save ทันทีเลยค่ะ ง่ายเนาะ ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค ต่อไปเราก็มาเจอรูปภาพเจ้า huggy wuggy ค่ะ ตอนอยู่ในเกมนะคะ เจ้าตัวนี้โหดมากๆเลยกำลังแบบวิ่งไล่ฆ่าคนนะคะ ที่เข้ามาในโรงงานของเล่นเนาะ อันนี้เราก็วิ่งตามนี้เลยบล็อกสีสีนี้นะคะ ฟึบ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 อุ้ยรู้สึกว่าเส้นเล็กเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยแม่ครับ ข้างหน้าเจอเจ้า huggy wuggy แล้วครับ โอเคทุกคน ตอนนี้เราใกล้จะเข้าไปถึงเจ้าตัว huggy wuggy ตัวยักษ์แล้วนะคะ แม่ครับ อันนี้ให้เรากระโดดซิกแซกไปซิกแซกมาหรือเปล่าคะแม่ น่าจะใช่นะ โอเค ลองดูแล้วกันอึส อะชวาบอึส ฟึบนี่ อีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้ว save ขึ้นมาทันทีเลยและต่อไปให้เราทำอะไรต่อเนี่ยแม่คะมีทางให้เราไปสองทางครับแม่รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะเป็นเขาวงกตหรือเปล่านะคะอันนี้เดี๋ยวเมย์ขอลองเดินดูก่อน จริงด้วยเหมือนเขาวงกตเลยทุกคนดูสิอึดเอ้าตายซะงั้นเอาละค่ะทุกคนรู้สึกว่าโดนบล็อกกำแพงไม่ได้นะคะถ้าเราโดนไปนิดนึงคือว่าตายทันทีเลยแม่ครับระวังระวังด้วยนะครับและนี่คือเขาวงกตและเราจะหาทางออกได้เหรอครับแม่ ได้สิจ๊ะ ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบนี่ไงทางออก ถึงแล้วทางออกเย้ และนี่อะไรเนี่ยให้เรากระโดดใช่ไหมโอเคเราก็กระโดดข้ามบล็อกสีๆไปเลยนะคะแล้วก็ save โอ้โหตรงนี้ยากเฮ้ยตรงนี้ยากนะครับกระโดดเลยค่ะกระดึบอุ้ยเสียวเหมือนกันได้ฟึบนี่ อึส แท่งนี้เป็นบล็อกอะไรที่แบบเล็กมากๆนะคะอันนี้เราต้องกระโดดแบบระวังระวังนิดนึงนะยากอยู่พอสมควรฟึบนี่ save ทันทีเลยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใช่แล้วครับแม่อุ้ยน้องคนนั้นตกไปตายอุ้ยน่าสงสารจริงเลยโอเคชีวิตเราต้องเดินทางไปต่อนะ เราก็เดินหน้าไปต่อเลยกระโดดฟึบนี่ฟึบนี่อึสนี่แม่ครับนี่เจ้าตัว Huggy Wuggy pink นี่ครับแม่น่าจะเป็นตัว lady นะตัวผู้หญิงน่ะโอ้ยเป็นแฟนของเจ้าตัว Huggy Wuggy เหรอครับน่าจะใช่นะกระโดดข้ามไปเลย เหยียบฟึบนี่ เป็นไงเราเหยียบข้ามไปฟึบถึงแล้วแล้วนี่อะไรแม่ครับมันมีหมุนหมุนด้วยครับถ้าเกิดแล้วโดนแล้วเราจะตายไหมครับแม่ เออจริงด้วยงั้นเราหลีกเลี่ยงห้ามโดนดีกว่าเนาะนี่ค่อยๆกระดึบกระดึบไป นี่ เดินซิกแซกซิกแซกไปนิดนึงฟึบเพื่อความปลอดภัยนะคะเมย์ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าโดนแล้วนี่จะตายหรือเปล่านะคะ ถึงแล้วและนี่อะไรอ่ะแม่ครับเหมือนกับเป็นบันไดเลยครับแม่โอเคเราก็กระโดดเลยค่ะน่าจะเป็นบันไดนะคะให้เรานี่นะคะปีนขึ้นไปสูงสุดนะอันนี้ค่อยๆปีนเลยรู้สึกยากเหมือนกันนะเพราะว่า กระโดดทีก็หัวชน บันไดนะคะอันนี้ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอ้ยแม่ครับรู้สึกว่าบันไดนี้จะขึ้นไปสูงพอสมควรเลยนะครับแม่ ใช่แล้วจ้าอุ้ย อึด อ่ะกระโดดอึดนี่ และทุกคนก็ต้องกระโดดแบบระวังด้วยนะคะไม่อย่างนั้นกระโดดใหม่นะคะถ้าเราตายโอเคอุ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนั่นไงนั่นไงเจ้าตัว Huggy Wuggy แต่ว่าหนทางยังอีกยาวไกลเลยนะเนี่ยโอ้โหแม่ครับ อีกนิดเดียวครับผมวิและนี่อะไรอ่ะเหมือนเป็นบล็อกสีสีเรืองแสงงั้น ถ้าเราโดนนี่เราจะตายไหมอ่ะแม่ครับงั้นอย่าโดนครับผมถ้าโดนปุ๊บอาจตายก็ได้นะครับโอเค ค่อยๆกระดึบกระดึบเดินไปละกันเนาะอืดนี่ โอ้โห รู้สึกว่าคนสร้างแบบนี้ก็ทำออกมาดีเหมือนกันเนาะสร้างมาเพื่อให้กระโดดง่ายๆนะคะคนที่แบบไม่มีเวลาก็มาลองเล่นแบบนี้ดูได้แม่ครับนั่นเจ้าตัว huggy wuggy นี่ครับโอ้โหฟันมันแหลมมากๆเลยครับแม่ จริงด้วยแล้วเราจะต้องเข้าไปในนั้นจริงๆหรอเนี่ยเข้าไปในไหนแล้วครับแม่แม่จะลองเข้าไปในฟันของเจ้าตัว huggy wuggy ฮะอะไรนะแม่ แม่ก็ถูกเจ้าตัว huggy wuggy กินสิเอ๊ะแล้วนี่อะไรอ่ะไหนลองเดินฝ่าไปสิอ้าวเฮ้ยหัวหลุดตายเลยโอเคทุกคนอันนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มทางเข้ากันเมื่อกี้สีน้ำเงินนะคะเราผ่านไปตายนะคะต่อไปจะเลือกสีไหนดีล่ะแม่ครับเอาสีเหลืองครับผมสีเหลืองเหรอจะใช่เหรอลูกเดี๋ยวเราตายหัวหลุดอีกนะงั้นเอาสีแดงก็ได้ครับแม่และทุกคนครับเลือกสีไหนครับคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับโอเคงั้นขอเลือกสีแดงละกันว้าวถูกด้วยแม่ครับอันนี้ก็ให้เราสุ่มอีกแล้วครับโอเคจะเลือกสีไหนดีสีเหลืองต่อไปล่ะแม่ครับงั้นเอาสีน้ำเงินดีไหมอะหรือสีแดงดีเฮ้ยแม่ครับสีน้ำเงินผมชอบสีน้ำเงินอ้าวเฮ้ยแม่เกือบไปแล้วนั่นเนี่ยดีนะเราไม่เชื่อเจ้าแมวน้อยโอเคอันนี้นะคะให้เรากระโดดบล็อกเรืองแสงข้ามไปนะคะไปฝั่งนู้นโอ้ยแม่แล้วเราไม่ต้องกระโดดไม่ได้เหรอไม่น่าจะใช่นะต้องกระโดดนะคะนี้โอเคกระโดดไปเลยอึสอึสถ้าโดนแล้วอาจจะตายได้นะอันนี้ก็ให้เรากระโดดเช่นกันฟึบฟึบ อึสอึสไม่เรียบร้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ยากค่ะทุกคนดูดิเฮ้ยทุกคนดูดิมีคนขี่สายรุ้งไปนู่นแล้วลูกตาฝาดหรือเปล่าแม่ไม่เห็นหรอครับโอเคเดี๋ยวเราก็กระโดด ข้ามไปกันเลยดีกว่าเนาะอืดชวับนี่อันนี้เราต้องค่อยๆกระโดดนะคะทุกคนไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราพลาดท่าเริ่มใหม่ทันทีเลยนะคะโอเค แม่ครับและไอ้เจ้าบล็อกเรืองแสงนี่เราเหยียบได้ไหมครับไม่น่าจะได้นะและนี่อะไรอุ้ยมีบันไดให้เราปีนขึ้นไปเหรอโอเคเราก็ปีนเลยแม่ครับสะพานหายครับรีบวิ่งครับป้าอุ้ยตายแล้วตายแล้วทุกคนสะพานหายอุ้ยรีบวิ่งอุ้ยเกือบไปแล้วค่ะทุกคน โอ้ยแม่เกือบตกสะพานตายนะครับ และนี่เจ้า huggy wuggy โอ้โห ฟันแหลมคมมากเลยครับแม่ เราจะเข้าไปในปากมันจริงๆเหรอครับ ใช่แล้วจ้า โอเค เราก็โดดไปเลยฟึบนี่อึดอุ้ยอันนี้เหมือนแท่งไม้ขีดเลย <laughs> ค่อยๆกระโดดนะคะอันนี้โอ้โห ยากยากยากอึดอุ้ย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 จับจังหวะในการกระโดดดีๆนะ อึดนี่ อุ้ยเสียวมากเลยค่ะ ฟุบฟุบใกล้ถึงแล้ว แล้วต่อไปก็ให้เรากระโดดเหรอ อุ้ยดูฟันของเจ้า huggy wuggy สิ โอ้ยแม่ครับ ผมว่าเรากลับบ้านดีกว่าครับ ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องพิสูจน์นะ ว่าข้างในปากของเจ้า huggy wuggy เนี่ยมีแมงกินฟันหรือเปล่า โอ้ยแม่ครับ แม่ไม่ใช่หมอดูนะครับ แม่ไม่ใช่หมอฟันต่างหากแล้ว เอาล่ะ อีกนิดเดียวนะจ๊ะลูกจ๋า โอ้ยแม่ครับ ดูฟันมันนี่ครับ ไม่มีแมงสักตัว มีแต่ความแหลมคม เอาล่ะนะ เตรียมตัวเข้าไปในฟันของเจ้า huggy wuggy กันฟึบโอ้โห ข้างในมีอะไร แม่ครับ ข้างในมีอะไรครับ แม่ยังมองไม่เห็นลูก โอ้ my god ข้างในเรามาเจอ อะไรเหรอครับ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะวินี่คือ เจ้าตัว huggy wuggy ตัวสีชมพู และก็สีน้ำเงินอุ้ยมาแบบคู่รักเลย ไหนดูสิโอ้โห เรากลายร่างกายเป็น huggy wuggy สีชมพูค่ะทุกคน ดูสิ โอ้ยแม่ครับ เป็นสีฟ้าไม่ได้หรอครับ ไม่ได้อุ้ยดูสิ มีผมด้วยนะดูสิ เห็นไหมเห็นไหมโอ้ยแม่ครับ และนั่นอะไรครับเฮ้ย ตรงนี้ มันมีพรมวิเศษด้วยโห อย่างที่ผมเห็นจริงๆด้วยมีคนขี่พรมสายลุงลอยไปลอยมา แม่ลองขี่ดิครับ โอเคค่ะทุกคน คนไหนนะคะ มี map ดีๆ อยากจะมาแนะนำเมย์นะคะ ให้เล่นก็คอมเมนต์บอกเมย์ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้เมย์เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ